เรื่องโยคะเนี่ยมันสามารถแก้โรคออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงบ้าง
แล้วคุณมุกลองหายใจเข้าให้เต็มปอดค่ะต่อสะโพกคือตรงนี้ไปทางด้านหน้า
แล้วแต่ที่ฝ่า
กุ๊กจะไม่ได้บอกทุกคนว่าทุกคนจะต้องมีกล้ามแบบที่กุ๊กมีหรือ
สวัสดีค่ะพบกับมุกนะคะในช่อง Simplee Organic อีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้คุณมีชีวิตที่ง่ายแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ในวันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาเรียนโยคะแก้โรคออฟฟิศซินโดรมกันค่ะ ซึ่งแน่นอนมุกไม่ได้เป็นคนสอนนะคะ แต่ว่าเรามีครูสอนสุดสวยของเรานะคะ วันนี้ขอต้อนรับคุณครูกุ๊กไก่ค่ะ โอเควันนี้นะคะครูกุ๊กไก่นะคะ จะเป็นครูที่จะมาสอนโยคะเพื่อแก้ออฟฟิศซินโดรมให้เราค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราให้คุณกุ๊กแนะนำตัวเองสักนิดนึงซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักคุณกุ๊กอยู่แล้วแหละ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กไก่ ภาวดีคุ้มโชคไพศาลนะคะ ก็เป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เรียนจบคุณครูโยคะมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
คือผันตัวเองมาเป็นครูสอนโยคะเต็มตัว
ใช่ค่ะ เรียกว่าเหมือนไปสอบไปเรียนรู้มา ก็นี่เป็นเข้าปีที่3แล้วค่ะ
เขาไม่ได้มาเล่นๆนะทุกคน เห็นอย่างนี้คือหุ่นนี้แบบรังสรรค์มาตั้ง3 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ3 ปี
แล้ววันนี้คุณครูกูคือมุกอะมีอาการแบบอาจจะเป็นเหมือนแบบพนักงานออฟฟิศทั่วไปเนาะที่มีโรคออฟฟิศซินโดรมก็อยากมาปรึกษาคุณครูกุ๊กว่าเรื่องโยคะเนี่ยมันสามารถแก้โรคออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงบ้าง
ค่ะ ตอบคำถามคำแรกคือแก้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าโยคะเนี่ยจริงๆศาสตร์ของโยคะคือการที่ทำให้ body หรือร่างกายของเราเนี่ยค่ะเกิดการ balance ซึ่งการที่คุณมุกแบบว่ารู้สึกว่าเส้นมันตึงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือร่างกายมันไม่ balance มันถูกใช้งานบางส่วนมากเกินไป หรือว่าเส้นบางอย่างมันยึดมากเกินไปโยคะค่ะหรือท่าต่างๆที่เราจะนำมาใช้กันในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นท่าที่ทำให้ร่างกายของเราในส่วนที่เราติดที่เราตึงค่อยๆยืดค่อยๆผ่อนคลายจนมันกลับมาในจุดที่มันปกติค่ะ
ไปเริ่มทำกันเลย
เข้าสู่ช่วง stretching ของเรานะคะท่าที่กุ๊กเลือกมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าที่ง่ายๆ คือกุ๊กอยากจะให้ทุกคนที่ไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานก็สามารถทำได้นะคะจะเริ่มตั้งแต่หัวจนลงไปถึงข้างล่างเราจะค่อยๆไล่ลงไปกันนะคะ
1 ท่ายืดคอแก้อาการปวดคอบ่าไหล่
เริ่มจากท่าของการยืดคอก่อนเลยค่ะ เรายกมือขวาขึ้นมาค่ะ
แล้วก็มือขวาไปจับที่หูด้านซ้ายเราหายใจเข้าเรายืดอกขึ้นเล็กน้อยค่ะให้รู้สึกว่ากระดูกสันหลังมันตรงหายใจออกค่ะค่อยๆเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ตามองขึ้นบนเพดานให้ลดไหล่ไกลใบหูนะคะแล้วมือข้างซ้ายของเรานะคะวางไว้ข้างๆสะโพกค่ะให้รู้สึกว่ามือข้างซ้ายยืดลงไปถึงพื้นมือข้างขวาก็ค่อยๆดึงศีรษะลงมา
เดี๋ยวขอเช็คนะคะว่าคุณมุกทำถูกต้องหรือเปล่า คุณมุกค่อยๆวางมือใช่ค่ะ ค่อยๆฟังเสียงร่างกายนะคะ
ถอยกลับมาในท่าเดิมแล้วก็ผ่อน คลายมือสลับข้างค่ะคุณมุกทำอีกข้างหนึ่ง
หลังจากนั้นค่ะประสานมือทั้งสองข้างไว้ด้านหน้านะคะ อย่างนี้ประสานมือไว้แล้วยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วค่ะใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างของเรานะคะดันคางแล้วก็เชยคางขึ้นด้านบนค่ะเราไปในลมหายใจเข้าค่ะหายใจเข้ายืดคอขึ้นตามองขึ้นบนเพดานนะคะลดไหล่ไกลใบหู5 4 3 2 1
ค่ะแล้วหายใจออกค่ะคุณมุกค่อยๆยกคอกลับมาตรงกลางค่ะผ่อนคลายมือค่ะแบมือออกทั้งสองข้างนะคะนำฝ่ามือทั้งสองข้างไปวางไว้หลังศีรษะค่ะแล้วหายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้นเปิดไหล่เล็กน้อยหลังจากนั้นหายใจออกค่ะค่อยๆโก่งหลังโก่งสะบักค่ะค่อยๆเหมือนจะนำศอกไปแตะที่ท้องดึงลงสูบหน้าท้องเข้าค่ะค้างไว้ตรงนี้ท่านี้นะคะสำคัญมากคือการที่เราอย่าลืมผ่อนคลายไหล่ของเราแล้วหายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยๆดึงคอลงอีกเล็กน้อยค่ะ
โอเค 5 4 3 2 1 ค่ะคุณมุกหายใจเข้าแล้วค่อยๆยกลำตัวขึ้นมาช้าๆช้าๆนะคะมองไปทางด้านหน้าเปิดอกแล้วหายใจออกค่ะค่อยๆผ่อนคลายมือวางมือไว้ที่เข่าค่ะจบไปแล้ว1ท่า1เซตท่านะคะอันนี้ก็เป็นท่าที่ทำให้การตึงหรือคอตรงนี้ค่ะที่เรารู้สึกว่ามันปวดมากมันปวดมาจนถึงแบบจนจะเป็นไมเกรนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบคอขยับได้ไม่เต็มที่รู้สึกเหมือนหมุนไปข้างหลังได้ไม่สุดอะค่ะ
2 ท่าแก้ปวดสะบัก
ต่อมานะคะเราก็จะเป็นแก้ในช่วงสะบักค่ะท่าที่นักเรียนทุกคนจะต้องเคยทำ
ท่าไหนเอ่ย
ก็คือยื่นมือขวาออกไปค่ะพับมือขวาเข้ามาใช้มือซ้ายคล้องเข้ามาค่ะทีนี้เนี่ยเวลาคล้องนะคะให้คล้องขึ้นมาอยู่บนข้อต่อเราจะไม่เอาแขนของเราไปวางไว้ตรงศอกเพราะมันเป็นช่วงข้อต่อกระดูกให้เรานำเข้ามาหรือถ้าคนที่ไม่ไหวจริงๆนะคะหรือว่ามีเนื้อเยอะให้นำมาวางไว้ตรง ก่อนถึงข้อศอกแบบนี้
ก็คือห้ามโดนตรงข้อต่อโดยตร่ง
ใช ค่ะใช่แล้วให้ผ่อนไหล่ข้างนี้ลงค่ะ
ก็เราผ่อนไหล่นะคะแล้วเราค่อยหายใจเข้าเรามีแรงกับแขนข้างซ้ายดึงแขนข้างขวาเข้าหาลำตัวค่ะแล้วตาของเรามองไปทางด้านขวาค่ะหมุนกลับในทิศทางตรงกันข้ามแล้วค้างไว้
5 4 3 2 1ค่ะหายใจออกค่ะค่อยๆเหวี่ยงแขนทางขวามาตรงกลางค่ะเราตั้งแขนขวาขึ้นเราหมุนแขนซ้ายจับไปที่ข้อมือค่ะ
เสร็จแล้วหายใจเข้าเราดึงแขนดึงมือขึ้นตรงค่ะ
เราจะรู้สึกถึงสะบักด้านขวาเลยค่ะ
แล้วค้างอยู่ตรงนี้ค่ะคุณมุก
แล้วคุณ
ยกขึ้นไม่ได้ค่ะ
มุกลองหายใจ
เข้าให้เต็มปอดค่ะแล้วค่อยๆยกขึ้น
เห็นไหมคะ มันไปได้ค่ะค้างไว้ขอตรงนี้5 4 3 2 และ 1 ผ่อนลมหายใจออกค่ะคุณ
ค่อยๆดึงมือลงมากลับมาตรงกลางแล้วโก่งสะบักนะคะสูบหน้าท้องเข้าและนำศอกของเราไปวางไว้ตรงหน้าอกเล็กน้อย ทีนี้หายใจเข้าขึ้นอีกหนึ่งครั้งค่ะหายใจออกค่อยๆดึงมือค่ะเหมือนจะแตะมือลงไปที่แมทของเรานะคะเราจะรู้สึกถึงสะบักถูกยืดอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าให้เต็มปอดค่ะเรายืดออกไปในลมหายใจออกค่ะหายใจเข้าดึงมือกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกค่ะส่งมือออกไปทั้งสองข้างพลิกฝ่ามือประสานฝ่ามือไว้ด้วยกันค่ะแล้วหายใจเข้าหมุนฝ่ามือเข้าหาลำตัว หายใจออกค่ะยืดฝ่ามือออกไป ท่านี้นะคะจะช่วยยืดเส้นแขนบริเวณด้านนี้ค่ะซึ่งถ้าเราทำงานออฟฟิศนานๆเนี่ยเราจะเจ็บแล้วก็จะจี๊ดตรงนี้มากๆนะคะ ใช่ค่ะค่อยลดไหล่ลงจนรู้สึกว่ามือของเราเหมือนจะไปแตะที่พื้น
แล้วค่อยๆหายใจเข้าค่ะม้วนกลับเข้ามา เข้าหาลำตัวแล้วหายใจออกยืดออกไปเปิดมือออกค่ะวางมือไว้บนเข่า ผ่อนคลาย อันนี้คือ1เซตนะคะสำหรับข้างขวาแล้วอีกเซตหนึ่งก็จะทำสลับข้างเป็นข้างซ้ายค่ะท่าทั้งหมดตั้งแต่คอจนถึงสะบักเมื่อกี้2ท่า2เซตที่เราให้กุ๊กให้ไปเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ไม่ว่าจะนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอแค่เราเริ่มมาทำไปพร้อมๆกันค่ะ
เหล่าโปรแกรมเมอร์แบบดีไซน์ที่แบบนั่งคิดคอมคือไม่ต้องลุกไปไหนเลยทุกคนมันสามารถทำได้หน้าคอมของคุณเลยเพียงแค่คุณเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
3 ท่าสีข้างลำตัวแก้อาการปวดหลัง
เมื่อกี้นะคะเราเป็นเซตท่าคอแล้วก็ไหล่ไปแล้วต่อมาเราจะมาสีข้างลำตัวค่ะซึ่งท่านี้นะคะจะช่วยจัดกระดูกสันหลังของเราให้เข้าที่ใครที่มีอาการปวดหลังรู้สึกปวดหลังตรงช่วงหลังกลางหรือว่าหลังล่างเนี่ยขอให้ลองทำท่านี้นะคะโอเคค่ะมาทำไปพร้อมกันนะคะคุณมุกหายใจเข้าค่ะยืดตัวขึ้นยกมือทั้งสองข้างขึ้นบนเพดานค่ะ หายใจออกค่ะวางมือทางขวาไปไว้หลังสะโพกส่งมือทางซ้ายค่ะขัดเข่าขวาไว้ แล้วหายใจเข้าค่ะยกอกขึ้นยืดลำตัวขึ้นยืดกระดูกสันหลังค่ะหายใจออกค่ะตาเราตัวเราค่อยทวิสไปทางด้านหลังค่ะตามองไปทางด้านหลัง มือขวานะคะถ้าสามารถเดินไปได้ด้านหลังเนี่ยเดินออกไปเลยแล้วหายใจเข้าค่ะคุณมุกเรายืดตัวอีกรอบนึงหายใจออกค่ะให้ลองทวิสลำตัวกลับไปมากขึ้นนะคะเดี๋ยวกุ๊ก
จะไปช่วยคุณมุก เกร็งหัวไหล่ใช่คุณมุกลองหายใจเข้ายืดอกค่ะแล้วคุณมุกหายใจออกว้าวเห็นไหมคะโอเค ทีนี้ค่ะหายใจเข้าทวิสตัวกลับไปค่ะยืดมือทั้งสองข้างกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะวางมือซ้ายไว้หลังสะโพกเอามือขวาต้านไว้กับเข่านะคะ
โอเค อันนี้นะคะคือท่าที่เอาไว้สำหรับคนที่รู้สึกปวดหลัง รู้สึกว่าหลังของเรามันติดมันแบบว่าหมุนไปแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำท่านี้ได้ค่ะ
4 ท่าทวิตลำตัวแก้อาการปวดหลังล่าง
ท่าถัดมานะคะจะเป็นท่าที่ใช้ twist ลำตัวด้านข้างเหมือนกัน เพียงแต่ว่าท่านี้เนี่ยเราจะยืดขาตรงออกไปนะคะ โดยที่ต่อให้เหมือนการยืดขาตรงธรรมดา แต่ว่าที่สำคัญมากๆค่ะ กุ๊กจะขอให้ทุกคนส่งส้นเท้าค่ะ ไปทางด้านหน้า แล้วส่งปลายเท้า นิ้วโป้งเท้าของเราเนี่ยพอยมาทางเข้าหาตัว มันจะเป็นการเกร็งเพื่อให้กล้ามเนื้อ hamstring ด้านในข้างหลังทั้งหมดเนี่ยทำงานนะคะ ใช่ไหมคะรู้สึกตึงแล้ว ทีนี้นะคะ เราหายใจเข้าเรายืดมือขึ้นเหมือนท่าเมื่อกี้เลยค่ะ ยืดมือขึ้น ยืดหลังให้ตรง แล้วหายใจออกค่ะ เราเอามือซ้ายไปวางไว้ทางด้านหลัง ทีนี้หายใจเข้ายืดมือขวาขึ้นยกอก แล้วหายใจออกค่ะ twist วางมือขวาค่ะ พยายามวางมือขวาลงมา
หายใจเข้าขายังคง active เหมือนเดิมหายใจออกค่ะค่อยๆวางมือค้างอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวค่ะหายใจเข้าค่ะพลิกลำตัวกลับมายืดมือทั้งสองข้างขึ้นบนเพดานค่ะ หายใจออกค่ะเอามือขวาไปวางไว้ทางด้านหลัง เตรียมพร้อมหายใจเข้ายืดมือซ้ายขึ้นอีกครั้งหนึ่งก้นทั้งสองข้าง
ค่อยๆหายใจเข้าค่ะ ยืดลำตัวกลับขึ้นมา ส่งมือทั้งสองข้างขึ้นไป เตรียมพร้อมที่จะยืดตัวไปทางด้านหน้านะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น ส่งมือขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆพับลำตัวลงมาค่ะ พับจากข้อต่อสะโพกนะคะ ข้อต่อสะโพกคือตรงนี้ เราพยายามยืดออกไป แล้วเหมือนเราจะส่งหลังของเราเนี่ยค่ะ หรือหน้าอกของเราไปทางด้านหน้า
แล้วแตะที่ฝ่าเท้าได้ถ้าแตะไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะคุณมุกแตะไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะเราสามารถใช้เชือกนะคะถ้าใครมีผ้าหรือมีเชือกที่บ้านเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้จับไว้ค่ะไว้รู้สึก ขานะคะยังคง active อยู่เหมือนเดิมให้คุณมุกหายใจเข้าค่ะหายใจเข้าแล้วเหมือนเปิดอก ถูกต้องแล้วคุณมุกหายใจออกค่ะพับจากข้อต่อสะโพกตรงนี้ค่อยๆเหมือนเดินมือไต่เชือกไปค่ะทีละเล็กทีละน้อย ค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ5 4 3 2 และ 1ค่ะค่อยๆปล่อยเชือกหายใจเข้ายืดแขนทั้งสองข้างขึ้นบนเพดานค่ะ
แล้วผ่อนลมหายใจออกผ่อนคลาย จบแล้วค่ะเซตสำหรับบิด twist ลำตัวแล้วก็ forward ลงไป จริงๆทั้งสองท่านี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีอาการรู้สึกว่าปวดหลังล่างมากๆ
จริงๆเพราะมันเหมือนมันได้ใช้ทั้งแบบทั้งแผ่นหลังของเรา
5 ท่า Butterfly Pose ช่วยยืดกล้ามเนื้อขาด้านในบริเวณสะโพกกล้ามเนื้อหลังและข้อต่อด้านหลัง
หลังจากที่เรายืดตัวไปข้างหน้าแล้วเมื่อกี้นะคะเราจะเก็บขากลับของเรามาโดยที่เราจะประกบฝ่าเท้าทั้งสองข้างของเราค่ะไว้ด้วยกันกูว่าเด็กๆหลายๆคนก็เคยทำนะท่านี้เนาะใช่ไหม
ใช่ที่ กระพือปีกใช่ไหม
ใช่ค่ะเรียกว่าท่า Butterfly Pose ค่ะในศาสตร์ของโยคะนะคะโอเคเรารู้สึกว่าส้นเท้าของเราแนบชิดติดกันแล้วถ้ามือใหม่แล้วรู้สึกว่ามันตึงมากๆเนี่ยเราสามารถเดินเท้าออกไปทางด้านหน้าได้
ไม่ต้องฝืน
ใช่ค่ะ
แล้วนำมือทั้งสองข้างของเรานะคะจับฝ่าเท้าตรงนี้ตรงช่วงอุ้งเท้าของเราให้แน่นนะคะแล้วหายใจเข้าหายใจเข้าเรายืดลำตัวขึ้นค่ะยืดแล้วเปิดอกไว้เสร็จแล้วเรามากระพือปีกค่ะที่ขากันส่งเข่าขึ้นลงค่ะเป็นการวอร์มให้ข้อต่อสะโพกของเราค่อยๆเริ่มทำงานนะคะโอเคขออีก10ทีค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะค่อยๆวางเข่าลงช้าๆหลังจากที่เรากระพือเสร็จแล้วนะคะเรายังจับไว้ที่อุ้งเหมือนเดิมหายใจเข้าเรายืดลำตัวขึ้นยืดกระดูกสันหลังขึ้นเปิดอกค่ะแล้วลมหายใจออกค่ะเราค่อยๆพับจากข้อต่อสะโพกตรงนี้ของเราลงไปช้าๆให้ศอกเนี่ยมันไปต้านกับเข่านะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ balance ให้เราเดินมือออกมาทางด้านหน้าค่ะ แล้วให้เราหายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นให้หลังของเราตรงนะคะแล้วหายใจออกค่ะค่อยๆหายใจออกแล้วค่อยๆเดินมือไป
อย่าไปเดินเร็วนะคะเดี๋ยวกล้ามเนื้อจะตกใจ
ค่อยๆบอกน้อง
ใช่ค่ะเราต้องค่อยๆคุยกับกล้ามเนื้อของเรา
หายใจเข้าแล้วค่อยๆหายใจออกค่ะเดินลงไปจนรู้สึกว่าถ้ายืดหยุ่นดีเนี่ยท้องมันจะไปแตะไว้กับฝ่าเท้าเลยพับลงไปได้ ไม่เป็นไรค่ะคุณมุกนี่ถือว่าได้เยอะมากนะคะจริงๆคุณมุกหายใจเข้าค่ะหายใจเข้าตามองไประหว่างมือ แล้วคุณมุกหายใจออกค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมี partner ที่ทำด้วยกันเนี่ยสามารถช่วยกันยืดช่วยกันกดได้นะคะทีนี้หายใจเข้าตามองระหว่างมือค่ะแล้วหายใจออกคุณมุกค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาช้าๆช้าๆ
เสร็จแล้วนะคะอย่าเพิ่งคลายท่านะให้เอามือทั้งสองข้างไปประคองเข่าไว้ค่ะแล้วหายใจเข้าค่อยๆพับเข่าเข้ามาค่ะ พับเข่าเข้ามาแล้วกอดเข่าไว้หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้นแล้วหายใจออกค่อยๆวางศีรษะลงที่เข่าช้าๆค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยืดศีรษะขึ้นค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับท่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็จะเป็นเซตท่าประมาณนี้นะคะ เบาๆให้ทุกคนลองไปทำตามได้ หลังทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่าร่างกายเราเหมือน refresh ขึ้นเล็กๆเนาะ
ใช่มันเหมือนจากแบบไม่ได้ทำเยอะแต่ว่าผลลัพธ์คือตอนนี้มันรู้สึกว่าเส้นเรามันผ่อนคลายมากขึ้นแล้วมีข้อระวังไหมคะ
ก็มีข้อระวังก็คืออย่ากลั้นลมหายใจค่ะ ในบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราตึงมากๆแล้วเราแบบเผลอทำหน้าแบบอะไรเงี้ยในช่วงจังหวะนั้นน่ะคนส่วนมากจะกลั้นลมหายใจ
แล้วก็อย่าเกรงนะเพราะเมื่อกี้มุกสังเกตว่าถ้าเกิดตอนทำมันจะเผลอเกรงในท่าที่เราพยายามจะฝืนมัน
ใช่ ใช่
ซึ่งเป็นปกติของมนุษย์ค่ะ มนุษย์เราจะรู้สึกว่าเราพยายามจะทำอะไรสักอย่างเราทำไม่ได้ ร่างกายหรือกล้ามเนื้อมันจะเกร็งโดย auto ก็ต้องพยายามค่อยๆ awareness
รู้ว่าโอเคว่าเอ้ยเราตึงแล้วนะให้เราค่อยๆผ่อนคลายมันลง
คุณกุ๊กแล้วอันเนี้ยมุกดูมาคือเคยเห็นว่าเขาโอมกันแบบขลังๆอันนี้มันดูแบบขลังมากเลยมันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะการโอมหรือการเปล่งเสียงคำว่าโอมอะไรเงี้ยมันคือการให้เกิด vibration ในลำคอค่ะมันจะเป็นเสียงที่มาจากท้องขึ้นมาจนผ่านลำคอขึ้นมาโอเคค่ะมือแตะไว้ที่ท้องก่อนหายใจเข้าให้ท้องพอง
เดี๋ยวมุกลอง
แล้วออกค่ะโอม ประมาณนี้ครับ
อ๋อ มันเหมือนดึงพลังแล้วก็ให้เรานิ่งขึ้นเลยทุกคน
มันก็คือเหมือนการที่เราจะมาเล่นโยคะหรือเราจะออกกำลังกายเนี่ยเขาก็อยากให้เรามีสมาธิอยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยไม่ให้จิตใจเรามันวอกแวกไปคิดเรื่องอื่น ให้เราโฟกัสกับท่าที่เราจะทำ
นั่นก็คือที่มาของโอ
มือใหม่หัดเล่นควรมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับท่าโยคะของคุณครูกุ๊กของเรา ถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปก่อนจะจากกันไปเนาะเราจะมาแชร์ว่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่หัดเล่นโยคะเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะครูกุ๊ก
ได้เลยค่ะก็อุปกรณ์แรกของเรานะคะกุ๊กจะแนะนำอุปกรณ์ strap ค่ะหรือว่าเชือกซึ่งจริงๆเนี่ยสามารถใช้ผ้าขนหนูหรือว่าอะไรเงี้ยตามบ้านก็ได้สิ่งนี้ค่ะก็จะช่วยในช่วงที่เรายืด hamstring ไปแบบแตะขาไปแล้วไม่ถึงเลยยืดมือไปไม่ถึงเราก็ใช้เชือกตัวนี้คล้องขาไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็มีอันนึงจะเป็นตัว cushion ค่ะอันนี้จะเป็นตัวนิ่มๆไว้สำหรับรองเข่าก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าเคยผ่าตัดที่เข่าหรือว่าเคยบาดเจ็บที่เข่าข้อต่ออะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้ตัว cushion ตัวนี้เป็นตัวรองไว้ได้เวลาที่เราลงเข่าไปที่พื้นค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะสิ่งที่สำคัญมากๆในการเรียนเหมือนกันก็คือบล็อกอันนี้เนี่ยมันช่วยในการ support ในแง่ของว่า
สมมติเวลาเหมือนที่คุณมุกแบบว่ายืนใช่ไหมคะแล้วค่อยๆเอามือแตะลงไปแล้วเราไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้บล็อกอันเนี้ยเป็นตัวค้ำตัวยืดไว้ก่อนเพื่อให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่ล้ม
เป็นเหมือน option ให้กับคนที่เพิ่งหัดใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ safe มากๆค่ะ
แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดคนที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยควรจะเริ่มหัดกี่วันต่อสัปดาห์ดี
จริงๆ ถ้าสามารถทำได้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ สัปดาห์ละ 3 วันนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยขอให้ทำจริงๆนะ ให้มีประสิทธิภาพจริงๆ กุ๊กเชื่อว่าอย่างเงี้ยค่ะ 3 วันต่อสัปดาห์แค่ 1 เดือนเราก็จะรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่มัน
การเปลี่ยนแปลง
ใช่การเปลี่ยนแปลงตรงช่วงคอช่วงไหล่อะไรเงี้ยเราจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับในการดูแลตัวเองฉบับครูกุ๊ก
สุดท้ายนี้อยากให้คุณกุ๊กแชร์วิธีการดูแลตัวเองหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันให้มันดู healthy หรือว่าให้มันดู lean balance ร่างกายของคุณกุ๊กอะมีอะไรอยากแชร์
กุ๊กชอบคำว่า balance มากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่า point หลักของกุ๊กอะค่ะ กุ๊กจะไม่ได้บอกทุกคนว่าทุกคนจะต้องมีกล้ามแบบที่กุ๊กมี หรือว่าจะต้องผอมแบบที่กุ๊กเป็น ขอแค่ตัวคุณนะคะ
ตื่นมาในวันนี้แล้วรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นจากเมื่อวาน
นี่ดีจัง
ใช่ คือสำหรับกุ๊กแล้วอ่ะ กุ๊กจะ follow up นักเรียน กุ๊กจะแค่ถามนักเรียนว่าสัปดาห์นี้เวลานักเรียนมาเจอกันเนี่ยหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วนักเรียนรู้สึก appreciate กับตัวเองไหม ดีขึ้นไหม อันนี้คือใจความสำคัญที่กุ๊กอยากให้นักเรียนทุกคนหรือทุกคนที่ดูคลิปนี้รู้สึกนะคะ คือรักร่างกายตัวเองให้มากขึ้น ดูแลเขาให้มากขึ้น ร่างกายอ่ะเหมือนว่ามันเป็นของเรานะ แต่จริงๆ ถ้าเราไม่ดูแลเขาอ่ะ มันก็จะยิ่งเสื่อมลงไปค่ะ
ให้คุณกุ๊กฝากสตูดิโอฝากคลาสโยคะกันสักนิดนึง
ค่ะกุ๊กก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนโยคะ private กับกุ๊กนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางช่องทาง IG Facebook หรือว่า Twitter ค่ะ นอกจากนี้กุ๊กก็มีแฮชแท็กให้ทุกคนไปตามค่ะ คือ cookyoga เขียนติดกันเลยค่ะ cookyoga ให้ทุกคนเข้าไปดูกันได้ค่ะ
ไป search ดูกันได้นะคะ
ใช่
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนคุณกุ๊กที่แสนสวยๆแบบนี้
ที่สำคัญมากๆ คือต้องขอบคุณสตูดิโอ Birds of Yoga นะคะ
ใช
ที่ให้เราใช้สถานที่ที่น่ารักมากๆนะคะ
่
ใครสนใจอยากเรียนโยคะสไตล์ที่แบบ homey ดูเป็นบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถมาได้ที่เอกมัยซอย 12 Birds of Yoga ค่ะ
โอเคทุกคน วันนี้นะคะก็น่าจะได้ประโยชน์การอัดแน่นเต็มคลิปเลยนะว่าโยคะช่วยแก้ออฟฟิศซินโดรมได้ยังไงบ้าง โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณกุ๊กมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาสอนชาว Simplee Organic ทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าว่าเราจะไปลองอะไรใหม่ๆอีกนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้คือครูเบิร์ตนะคะ
สวัสดีค่ะ นมัสเตค่ะ
ค่ะ อยู่ที่สตูดิโอ
Bird of Yoga ที่เอกมัย 12 ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากจะมาลองเล่นโยคะก็สามารถมาที่นี่ได้เลย เปิดวันไหนบ้างคะครูเบิร์ต
ก็เปิดทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าคลาสแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน มีคลาสเช้าแล้วก็คลาสเย็น มีทั้ง private group นะคะ แล้วprivate class แล้วก็จะมีทั้ง group class นะคะ สตูของเราเป็นสตูแบบเล็กๆ สไตล์ homey นะคะ นักเรียนทุกคนเนี่ยน่ารักแล้วก็รู้จักกันหมดค่ะ
นี
ใช่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ครูเบิร์ด
่ ใช่ใครอยากมาลองก็คือมาได้ที่
Birds of Yoga ค่ะ
เอกมัย 12
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โอเค ค่อยๆนะ เสร็จแล้ววาดมือขึ้นค่ะ วาดมือฝั่งนั้นขึ้นมา แล้วแตะกัน มือที่ต้องดูให้หน่อยว่าแตะกันหรือยัง จริงเหรอ โอเค แตะกันแล้ว แตะกันแล้ว
ยิ้ม
ดีงาม
เห็นไหมดูแบบดูเล่นโยคะ
ได้คอนเท แล้วอันนี้
โอเค
ขอบคุณมากคุณครู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ